สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 อีกครั้งนะคะ พบกันอีกแล้วกับวิชาภาษาจีนนะคะ กับเหล่าซือปุย วันนี้เหล่าซือจะพาขึ้นบทใหม่นะคะ เป็นบทที่ 4 แล้วนะคะ เดี๋ยวมีเรื่องอะไรมาสอนเด็กๆ ไปดูกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนักเรียนเปิดเล่มสีเหลืองนะคะ เพื่อที่จะเรียนคำศัพท์ใหม่กันก่อนนะคะ บทที่ 4 วันนี้อยู่ที่หน้าที่ 29 นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปอ่านคำศัพท์ใหม่กันก่อนนะคะคำศัพท์ใหม่จะอยู่ที่หน้า 30 นะคะ หน้า 30 วันนี้มีทั้งหมด 4 คำนะคะ เดี๋ยวมาสะกดแล้วก็อ่านไปพร้อมๆเราซื้อได้เลยค่ะ พร้อมนะคะคำที่ 1 จีสระเอีย จีเอีย เจีย เสียงที่ 1 เจีย ยังอ่านว่าเจียเหมือนเดิมนะคะ เจีย แปลว่าบ้านหรือครอบครัวนะคะ เจีย บ้านหรือครอบครัว ต่อไป เคอสระโอ เคอโอโค เสียงที่ 3 โค โข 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 จริงๆแล้วแปลว่าปากนะคะ โขจริงๆแล้วแปลว่าปาก แต่ว่าในบทเรียนนี้นะคะ จะแปลว่าคน คนในที่นี้เป็นคำลักษณะนาม ยกตัวอย่างเช่น บ้านฉันมี1คน บ้านฉันมี2คน 3คน แบบนี้นะคะ เป็นคำลักษณะนามของคนในครอบครัว ต่อไป ข้อ 3 ยืสระเอินยืเอินเริน เสียงที่2เรินเหริน เหริน เหริน แปลว่าคนนะคะ เหริน แปลว่าคนอย่างนี้นะคะ เป็นบุคคลนั่นเอง ต่อไป เฮอสระเออ เฮอเออเฮอ เสียงที่2เฮอ เหอ เหอ แปลว่าและ เป็นคำเชื่อม ยกตัวอย่างเช่น ฉันและเธอ ฉันและพี่ชาย พี่ชายและน้องสาว แบบนี้นะคะ เหอ แปลว่าและ ซึ่งเป็นคำเชื่อม เดี๋ยวทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เจีย เจีย บ้าน ครอบครัว โข โข ปาก หรือคน เป็นคำลักษณะนาม เหริน เหริน คน เหอ เหอ และ ต่อไปเรามาดูหน้าที่ 29 เลยนะคะ หน้าที่ 29 เป็นบทสนทนา นักเรียนใช้ดินสอหรือปากกานะคะ จดคำแปลนะคะ จดคำแปลได้เลย เดี๋ยวเราซื้อจะพาอ่านเป็นประโยคแล้วก็แปลภาษาไทยให้ฟังด้วยนะคะ มาดูหัวข้อกันก่อนนะคะ 第四课第四课บทที่ 4你家有几口人你家有几口人บางคำเป็นคำศัพท์เก่านะคะ บางคำเป็นคำศัพท์ใหม่ในบทนี้ เดี๋ยวค่อยๆแปลไปพร้อมๆกันนะคะหนีแปลว่าเธอ เจีย แปลว่าบ้านหรือครอบครัว โย มี จีแปลว่ากี่ โขเหรินสองคำนี้ต้องใช้คู่กันนะคะโขเหรินแปลว่าคนเป็นคำลักษณะนามที่ใช้ในครอบครัวครอบครัวคือในบ้านของเรานั่นเองโขเหรินนะคะต้องใช้คู่กันเสมอ你家有几口人ครอบครัวเธอมีสมาชิกกี่คนหรือถ้าแปลง่ายๆก็คือบ้านเธอมีกี่คนนั่นเองนะคะต่อไปมาดูบทสนทนาชัวอี้ชัวพูดกันเถอะ ในรูปภาพนะคะมีเหมยเหมยคุยกับติงติงนะคะเป็นเพื่อนกันเหมยเหมยถามติงติงว่า你家有几口人你家有几口人นะคะเหมือน หัวข้อบทวันนี้เลยแปลว่าครอบครัวเธอมีสมาชิกกี่คน นักเรียนใช้ดินสอหรือปากกาจดไปได้เลยนะคะตรงใกล้ๆกรอบนี้ บ้านเธอหรือครอบครัวเธอมีสมาชิกกี่คน นะคะ ถ้าเราซื้ออ่านเร็วนะคะแล้วนักเรียนเขียนไม่ทันนักเรียนสามารถหยุดไว้ก่อนแล้วเขียนให้เสร็จก่อนก็ได้นะคะแล้วค่อยกดฟังต่อ ต่อไปติงติงตอบว่า我家有四口人我家有四口人我แปลว่าฉัน เจียบ้านหรือครอบครัว โย มีซื่อ ซื่อแปลว่าเลขเลยคะเด็กๆอีเออซานซื่อซื่อคือเลข4ใช่ไหมคะโคเหรินสองคำนี้ติดกันได้แปลว่าคนนะคะเป็นคำลักษณะนามเพราะฉะนั้นประโยคนี้ติงติงบอกว่าบ้านฉันมี4คน หรือจะเขียนเป็นครอบครัวฉันมีสมาชิก4คนก็ได้นะคะแล้วแต่นักเรียนเลย ครอบครัวฉันมีสมาชิก4คน ต่อไปเหมยเหมยถามต่อว่า有什么人有什么人有แปลว่ามี什么แปลว่าอะไร人แปลว่าคนแต่ประโยคนี้ไม่ได้แปลว่า มีคนอะไรไม่ใช่นะคะประโยคนี้有什么人เนี่ยจะแปลว่ามีใครบ้าง จะแปลไม่ตรงตัวกับคำศัพท์ที่ให้มานะคะ有什么人แปลว่ามีใครบ้าง มีใครบ้างนะคะนักเรียนเขียนไว้ด้านบนได้เลยมีใครบ้างต่อไปติ้งติ้งตอบว่า有爸爸妈妈妹妹和我你呢เดี๋ยวมาดูทีละคำนะคะโยป้าปะมี คุณพ่อ นักเรียนจดลงไปได้เลยนะคะโยป้าปะมีคุณพ่อ มาม่า คุณแม่ เม่ยเมย น้องสาว เหอหวอเหอแปลว่าและหวอแปลว่าฉันและฉัน เวลานักเรียนจะบอกว่าบ้านเรามีใครบ้างนะคะให้พูดชื่อคนอื่นๆให้หมดก่อนเช่นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าสุดท้าย จะเป็นคำว่าและตัวฉันเอาไว้สุดท้ายนะคะเพราะฉะนั้นติงติงบอกว่ามีคุณพ่อคุณแม่น้องสาวและฉัน และยังถามเพื่อนต่ออีกว่าหนีเนอะ หนีเนอะแล้วเธอล่ะ หนีเนอะแล้วเธอล่ะ สุดท้ายนะคะเหมยเหมยตอบว่า我家也有四口人我家也有四口人有爸爸妈妈哥哥和我有爸爸妈妈哥哥和我我คือฉันเจียบ้านเย่เด็กๆเรียนไปแล้วนะคะในบทที่1เย่แปลว่าก็有四口人บ้านฉันก็มี4คนทำไมเขาต้องใช้คำว่าก็ เพราะว่าก่อนหน้านี้ติงติงตอบว่าบ้านฉันมี4คนเหมยเหมยบอกเออบ้านฉันก็มี4คนเหมือนกัน เขาก็เลยใช้คำว่าก็ซึ่งเป็นใช้กับประโยคที่คล้อยตามกันได้นะคะประโยคที่มันเหมือนกันก็ใช้คำว่าเหย่ที่แปลว่าก็เหมือนกันได้เลยบ้านฉันก็มี4คน บ้านฉันก็มี4คนมีป้าปะคุณพ่อ มาม่าคุณแม่ เกอเกอ พี่ชาย เหอหวอและตัวฉันเองเห็นไหมคะสุดท้ายเขาจะใช้คำว่าเหอหวอเหมือนกันเลยและฉันเอง มีคุณพ่อคุณแม่พี่ชายและฉันเอง จบกันไปแล้วนะคะสำหรับบทสนทนาของวันนี้ต่อไปเราซื้อจะสั่งแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนเปิดเล่มสีขาวนะคะเล่มสีขาวแบบฝึกหัด หน้าที่23นะคะ หน้าที่23เขาบอกว่าให้นักเรียนจัดกลุ่มอักษรจีนตามจำนวนขีด นักเรียนดูในใบไม้ในใบไม้จะมีคำศัพท์ภาษาจีนอยู่ นะคะศัพท์บางคำได้เรียนในป.4 นี้แต่บางคำเป็นคำศัพท์เก่าก็มีเช่นเลข4นี้ เขาให้นักเรียนดูว่าคำศัพท์แต่ละตัวนี้มีกี่ขีด มีกี่ขีดเดี๋ยวเราซื้อบอกนะคะบางคนอาจจะจำเลขภาษาจีนไม่ได้ เต่าทองตัวที่1ต้องการภาษาจีน3ขีดนักเรียนสามารถเขียนใช้ดินสอเขียนเลข3ไว้ได้นะคะเต่าทองตัวนี้ต้องการ3ขีด ตัวนี้ต้องการ4ขีด5ขีด6ขีด7ขีดและก็8ขีดนะคะเต่าทองต้องการคำศัพท์ภาษาจีนเรียงกันเลยนะคะเด็ก3 4 5 6 7 8อย่างเต่าทองตัวที่1 มี ข้างบนกับข้างล่างแบบนี้มีปีก2ฝั่งแบบนี้ใช่ไหมคะให้นักเรียนเขียนภาษาจีน2ตัว2ตัวเต่าทองแต่ละตัวเนี่ยต้องการภาษาจีน2ตัวลงในตัวของเขาแบบนี้นะคะยกตัวอย่าง คำแรกนี้คำว่าโขเป็นคำศัพท์ในบทนี้นักเรียนว่าโขเนี้ยมีกี่ขีดนะคะเดี๋ยวเราซื้อทำให้ดู1ข้อโขมีทั้งหมดกี่ขีดเดี๋ยวเรามานับพร้อมกันนะคะคำว่าโข1 2 3คำว่าโขเมื่อสักครู่นี้เหล่าซื้อนับได้3ขีดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเหล่าซื้อก็จะนำตัวโขเนี่ยมาใส่ลงในตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะเหล่าซื้อก็จะเขียนคำว่าโข ลงในตัวนี้นะคะตัวไหนที่นักเรียนเขียนไปแล้วเพื่อที่จะไม่ต้องเป็นการลืมนะคะนักเรียนก็วงกลมทิ้งหรือว่าขีดทิ้งก็ได้นะคะ อย่างคำนี้คำว่าเหมยเรียนไปแล้วนะคะเคยเรียนไปแล้วในบทที่แล้วนักเรียนก็นับว่าเหมยมีกี่ขีดสมมติมี4ขีดก็ใส่ช่องนี้หรืออาจจะมี5ขีดก็ใส่ตัวนี้ก็ได้นะคะไม่ใช่ตัวหนึ่งใส่ตัวเดียวนะคะเด็กๆไม่ใช่เต่าทอง1ตัวเนี่ยใส่เพียงแค่ตัวเดียวไม่ได้นะคะเขามี2ฝั่งต้องเขียนทั้งหมด2ตัวนะคะ ก็คือคำศัพท์ในใบไม้ทั้งหมดจะครบพอดีนะคะจะครบพอดีเลย ต่อไปหน้าที่24นะคะเราซื้อสั่งข้อด้านบนคือข้อที่2ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่นะคะภาษาจีนฝั่งนี้ คู่กับสัทธอักษรพินอินฝั่งนี้นะคะแล้วแปลเป็นภาษาไทยเช่นซัน แปลว่า3คำนี้คำว่าโยเจียเหรินหวอมีหมดเลยนะคะเด็กๆในบทนี้มีหมดเลยนักเรียนสามารถเปิดดูบทสนทนาของวันนี้ได้เลยนะคะแล้วก็โยงเส้นแล้วก็แปลเป็นภาษาไทยนะคะข้อนี้ง่ายมากเลย สุดท้ายให้นักเรียนคัดลายมือหน้าที่28 1หน้านะคะหน้าที่28มีคำว่าเจียโขเหรินเหอนะคะขีดไม่เยอะมากนะคะวันนี้มีแต่คำสั้นๆนะคะ วันนี้เราซื้อสั่งงานทั้งหมด3หน้าคือหน้าที่23 24และ28นักเรียนอย่าลืมทำมาส่งเราซื้อนะคะแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะใจเจียนบ๊ายบาย